เพราะว่าหนูเป็นนางงามแล้วหนูไม่ได้รับบท
จังหวะแม่พูดกันอยู่
เออ หนูเพิ่งเข้าร้าน งงมากเลยครับดีกว่า
ไม่ เอาลง จะ เออจะออกมาทำไมลูกเออ
คุณแม่ดิฉันค่ะ อดีตตำแหน่งเสมียนตาค่ะจังหวัดจันทบุรีเกษียณแล้ว
อ่า
อันนี้ก็เป็นผอปัจจุบันอ่าผอปูค่ะ เซตนี้เป็นเซตแห่งตำนาน เซตตำนานเลยนะแม่ตำนาน <laughs> ตำนานกูไปแดกเหล้าแล้วก็ก็ก็ไปปลูกอะไรสมุทรสงคราม นอนหน้าตู้ธนาคารเอ่อทหารไทยเออ น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กสูตรนัวมาแล้วจ้า ตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อย ห้า ขวดในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า แม่ก็ไม่มีมาโต๊ะสี่
โหครกใหญ่มากเลยอันเนี้ย
ไม่โต๊ะสี่อยู่ไหน
อันนี้อะไรพี่อุ๋ย
นี้ม้าม่อนแคงครับพี่
มาม่อนแคงแถมให้ลูกค้าปะเนี่ย
มีเส้นพี่มันเลยเยอะ
เออเยอะมาก
เส้นมะละกอด้วย
เออโอเคมีเส้นด้วย
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวโต๊ะสี่แม่ทำให้มา
โซสี่แม่ตำเอง
โต๊ะสี่โต๊ะสี่ โจ๊กโจ๊กดูดูผอเก่าแม่หน่อยนะโต๊ะสี่ ไปตำไปแกตำไทยให้หน่อยเออตำไทยให้โต๊ะสี่ให้หน่อย อะไรนะ ลูกเปิดไลน์เนี่ย อ่ะไปโต๊ะสี่ลูกอ่ะโต๊ะสี่บอกว่าไม่ต้องรอตามอันนี้ให้นะตำตัวให้กับตำไทยนะแล้วก็จะมีเดี๋ยวนะ ข้าวเหนียว
ตำไทย โอเค ครับผม พ่อค้าหน้าเนียนมากเลยวันเนี้ย หน้าใสกิ๊ก ตำอะไรครับ
เขาอยู่ห้องแอร์ได้
อ๋อ
อยู่ในห้องแอร์
อืม
อุ้ยนาเนี่ยเนอะใส่
พี่
เบส
อันนี้แพ็คแพ็คละโลใช่ไหม
ใช่ครับ เอาไปเอามาหน้าเนียนกว่าเบสอีกนะ อันนี้ตำอะไรครับ
นี้ตำม้ากุ้งม่อนแคงครับ
มากุ้งม่อนแคง
ก็คือเหลา
อ้าวมันก็คือเหล่าใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
อ้าว
เบสมันอยู่ห้องดำ
นี่ขบปูให้ด้วย นี่แซ่บๆเลยครับ
วันนี้มี อุ้ยปากแดงเดียว
น้ำปลาได้กินดี
หกห้าสามหนึ่ง
อยากเลย
มาดีเนี่ย หมดอาทิตย์อะเนาะเรื่อยจริงอะนะน่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เก้าโมง
อยากรู้
เบ๊หอยแครงไงเบ๊
หอยแครงหมดเหรอ
ใช่
ให้เบซี่วิ่งไปเอา เราหอยแครงหมูยอใช่ไหม อ่าดูให้
แกงยอ
รอหอยแครงก่อนหอยแครงยังไม่มา มีตำไทยเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีตำไทยด้วย